สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อก็นำคำคล้องจองเกี่ยวกับยานพาหนะมาฝากเช่นเคยค่ะ เด็กๆฟังแล้วช่วยครูอ้อคิดหน่อยนะคะ ว่าคือยานพาหนะใดไปฟังกันเลยค่ะ บ้างเรียกไก่นา บ้างว่าตุ๊กตุ๊ก นั่งแล้วเป็นสุข รับลมเย็นสบาย ไทยคิดไทยทำน้อมนำจำหน่ายต่างชาติชอบใจ ร่วมใช้บริการ เด็กๆคิดว่าเป็นยานพาหนะใดคะ ช่วยครูอ้อคิดหน่อยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบถูกต้องเลย รถตุ๊กตุ๊กเป็นรถสามล้อที่วิ่งผ่านหน้าโรงเรียนเราบ่อยๆ เด็กๆเคยนั่งใช่ไหมคะ ลมเย็นสบายเลยค่ะ ถ้าเด็กๆและผู้ปกครองอยากเห็นภาพที่ชัดเจน สามารถรับชมภาพได้จากปฏิทินตั้งโต๊ะของเรียนเรานะคะ คลิปนี้ครูอ้อลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ